หมุนตัวเช่าครับหมุนตัวโชคนี่เป็นท่อไอเสียที่คลอดออกมาจากรถ Honda Jazz สองเซนเซอร์นะคะ ซึ่งวงการนี้ไม่มีใครไม่รู้จักท่อไอเสียของรถรุ่นนี้นะ เพราะว่าเขามีค่าตัวค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีเซลล์บางคนนะเขาเก็บสะสม Honda Jazz ตัวนี้ได้เป็นร้อยๆตัวแล้วค่ะ Honda Jazz ที่พูดมาเนี่ยคลอดออกมาจากรถ Honda Jazz จี ดี ละหนึ่งรุ่น แล้วก็รถ Honda City แมงสาบ แซด เอ็กซ์ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ลักษณะท่อไอเสียก็จะเป็นด่างตาเห็นนะคะคำว่าเซ็นเซอร์ก็คือจะมีรูเซ็นเซอร์ตรงนี้ทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ เห็นบ่อเห็นบ่อตรงดาก็มีรูนะคะไส้ด้านในของเขาตัวสองเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ น้ำหนักไส้เจ็ดขีดเหมือนกันค่าตัวจะอยู่สูงถึง หมื่น นิดๆนะคะ ส่วนตัวที่มีแค่เซ็นเซอร์ตัวเดียวไส้ของเขาก็จะเป็นหนึ่งบล็อกเหมือนกันเจ็ดขีดเหมือนกันค่าตัวของเขาจะอยู่ที่เกือบ หมื่น บาทนะคะ แล้วก็ไส้สองก้อนนะทั้งหนึ่งเซ็นเซอร์และไม่หนึ่งเซ็นเซอร์นะข้อแตกต่างกันก็คือว่าตัวที่เป็นหนึ่งเซ็นเซอร์เขาจะมีการขาวๆตรงนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ